อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้ เรามาพบกับคุณครูสุภาวณีเตี้ยศรีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีด้านวรรณศิลป์สำหรับวันนี้เป็นตอนที่สองนะคะของเรื่องคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ อ่านะคะจากที่ผ่านมานะคะชั่วโมงที่ผ่านมานี่เราได้เรียนเรื่องการวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะในข้อที่หนึ่งก็คือการสัมผัส อักษร ในข้อที่สองก็คือการ สัมผัสสระนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูคุณค่าการวิเคราะห์คุณค่าวรรณศิลป์ในเรื่องของการใช้ภาพพจน์กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนจะต้องทราบว่า ภาพพจน์คืออะไร นะคะภาพพจน์ก็คือการใช้ถ้อยคำแทนภาพนั่นเอง ภาพพจน์ที่ปรากฏในวรรณคดีที่เรานิยมใช้กันนะคะก็ได้แก่อุปมา อุปลักษณ์บุคลาธิฐานอติพจน์และก็สัทพจน์นะคะสำหรับ บทเรียนนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของภาพพจน์อุปมาอุปลักษณ์และอติพจน์นะคะ พร้อมกันแล้วเรามาดูนะคะ อุปมาก่อนนะคะอุปมาก็หมายถึงการเปรียบเทียบว่าสิ่งหนึ่งเหมือนหรือคล้ายกับสิ่งหนึ่งนะคะทีนี้การสังเกตอุปมานักเรียนจะต้องดูในข้อความหรือบทอ่านว่ามันมีคำเหล่านี้ที่เป็นตัวสีแดงนะคะคำแรกคือคำว่าเหมือน สองราวสามราวกับ สี่คำว่าดุดดุดตรงนี้จะเขียนจอจานสะกดนะคะแล้วก็เฉกปูนเพียงประดุด ดังนะบางครั้งเราอาจจะเห็นคำว่าดังนี่มีวรรณยุกต์เอกอยู่ข้างบนก็ได้ดังหรือดังนะคะแล้วก็คำว่ากลคำว่าประหนึ่งนะคะอุปมาการสังเกตให้สังเกตคำเหล่านี้เหมือนราวราวกับดุดเฉกปูนเพียงประดุดดังกลประหนึ่งนะคะเจอบทอ่านหรือบทร้อยกลองบทร้อยแก้วก็ตามถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้นักเรียนก็สามารถบอกได้ว่าในบทอ่านนั้นมันเป็นอุปมาเพราะหมายถึงการเปรียบเทียบกับสิ่งหนึ่งหรือสิ่งที่คล้ายกันนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูตัวอย่างของอุปมานะคะ อ่อนหวาน มารมิตรล้นเหลือหลาย อยากบ่มีเกลอกลาย เกลื่อนใกล้ ดุจดวงสสิฉาย ดาวดาษประดับนา สุริยะส่องแสงดาราไร้ เพื่อร้อนแรงแสงนะคะ จากบทอ่านนี้นะคะ คุณครูได้นำมาจากโครงโลกนิตินะคะ เราจะเขียนว่าโครงโลกแล้วก็นิติ แต่เวลาเราอ่านนะคะ เราจะอ่านว่าโครงโลกนิติ ซึ่งเป็นของสมเด็จ กรมพระยาเดชาดิศรนะคะ ซึ่งได้ เรียบเรียงไว้นะคะนักเรียนดูก่อนที่เราจะมาสังเกตอุปมา คุณครูย้อนกลับไปเรื่องของวรรณศิลป์เรื่องของการใช้ ตัวสัมผัสอักษรนะคะ ใน บรรทัดที่สองนะคะคำว่าเกลอกลายคำว่าเกลอกลายจะสังเกตเห็นว่าคำว่าเกลอมีกอไก่คำว่ากลายก็มีกอไก่อันนี้จะเป็นวรรณศิลป์ของด้าน พยัญชนะหรืออักษรคือมีคำกอไก่ทั้งสองมาซ้อนกันมาดูถัดไปในวรรคที่สี่นะคะ เกลื่อนกับใกล้ก็จะเป็นสัมผัส อักษรเช่นกันนะคะนี้คือย้อนให้นักเรียนได้ดูหรือคำว่าเหลือหลายวรรคที่สองก็จะเป็นการเล่นคุณค่าด้านวรรณศิลป์ของการสัมผัสอักษรอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างอุปมาในบทอ่านนี้นะคะจากที่คุณครูได้เกริ่นนำไว้ข้างต้นว่าการสังเกตอุปมานี่นักเรียนจะต้องสังเกตคำที่กำหนดอย่างเช่นดุจดังเปรียบเพียงอะไรเหล่านี้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นในบทอ่านนี้จะมีคำว่าดุจ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะสังเกตได้ว่าดุจความสสิฉายอันนี้เป็น บทของ บทอ่านที่มีอุปมาอยู่นะคะอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างของอุปลักษณ์ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องเข้าใจว่าอุปลักษณ์นี่ มันคืออะไร มันหมายถึงอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคำหรือเป็นอะไรที่เราอยากจะรู้เราจะต้องรู้ว่ามันคืออะไรคำถามแรกที่เราจะต้องถามก็คือใครหรืออะไรเราจึงจะได้คำตอบนะคะเพราะฉะนั้นอุปลักษณ์ก็คือการเปรียบเทียบเหมือนกัน นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายกันอุปมาอุปลักษณ์ที่จะคู่กัน แต่อุปลักษณ์จะเป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง คำที่เราใช้เปรียบเทียบนี่จะคือคำว่าคือกับเป็นนะคะตัวสีแดงคือคำว่าคือกับเป็น เราจะสังเกตว่าอุปมาจะมีคำที่ให้สังเกตมาก แต่อุปลักษณ์จะมีคำที่ให้สังเกตเพียงสองคำ คือคำว่าคือกับเป็นนะคะ นั่นคือหลักในการสังเกตของนักเรียนนะคะ จำไว้ว่าอุปลักษณ์จำอุปลักษณ์ให้ได้ว่าคือกับเป็นที่เหลือ เราสามารถจะเดาได้ว่ามันเป็นอุปมานะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ บทอ่านนี้ได้นำมาจาก อ่า ของ เรื่อง กาบเหชมเครื่องคาวหวานนะคะ กาบเหชมเครื่องคาวหวานก็จะอยู่ในวรรณคดีวิจักรของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเช่นกันนะคะ ถ้านักเรียนไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ อยู่ใน วรรณคดีวิจักรนะคะ ซึ่งผู้แต่งในบทนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็คือรัชกาลที่สองของราชวงศ์จักรีนั่นเองนะคะ เรามาดู บทอ่านแล้วก็เราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เห็นรุมรุมสวงเศร้า รุมรุมเร้าคือไฟฟอน เจ็บไกล ใจอาวรณ์ ร้อนรุมรุ่ม กลุ้มกลางสวง นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ารัชกาลที่สองนี่ก็จะเล่นสัมผัสด้วยนะคะ อย่างเช่นสัมผัสอักษรเห็นรุมรุมรุมสวงเศร้าเหล่านี้เล่นรอเรือนะคะ เล่นกอไก่ นั่นคือย้อนไปที่เราได้เรียนมาจากในตอนที่หนึ่งแล้ว ทีนี้เรามาสังเกตอุปลักษณ์ในบทอ่านนี้ คุณครูทำคำว่าคือไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอุปลักษณ์หลักการสังเกตให้สังเกตคำว่าคือกับเป็น นะคะ ถ้ามีคือกับเป็นอยู่เราก็สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นอุปลักษณ์ นี่คือจำง่ายนะคะ ถ้าอุปลักษณ์จำคือกับเป็นให้ได้ที่เหลือเดาไปได้เลยว่ามันเป็นอุปมานะคะ นี่คือเทคนิคในการจำนะคะ เพราะฉะนั้น ในบทอ่านของรัชกาลที่สองเรื่องกาบเหชมเครื่องคาวหวานนี้นะคะ ก็จะ เป็น อุปลักษณ์เพราะสังเกตได้จากคำว่าคือนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป เรามาดู การใช้ภาพพจน์อันที่สามนะคะ ก็คืออติพจน์ อติพจน์นะคะ บาง บางตำรานี่เขาจะเขียนอธิพจน์นะคะ มีทอ ธงนะคะสระอินะคะแต่ของคุณครูก็เพื่อให้การที่นักเรียนจำได้ง่ายแล้วแต่เขียนอธิหรืออติก็ได้นะคะอติพจน์คืออะไรอติพจน์ก็หมายถึงการกล่าวเกินความจริงถ้าพูดเป็นทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า over หรือว่าเวอร์เธอนี่เวอร์ไปหรือ over เหนือไปซึ่งมันเป็นความเป็นไปไม่ได้นะคะนั่นคืออติพจน์คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้กล่าวเกินความเป็นจริง ในสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะนี่คืออติพจน์จำได้ว่าอติพจน์คือ over หรือเวอร์นั่นเองเกินความจริงคำพูดหรือบทอ่านนั้นนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างของอติพจน์ในบทอ่านเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ขอเดชะพระพุทธคุณช่วย แม้นมอบมอดม้วยกับชาติวาสนา อายุยืนหมื่นเท่าเสาศิลาอยู่คู่ฟ้าดินได้ดังใจปองอ่ะ ถ้าเรามาย้อน คำว่าอุปมามีไหม ในบทนี้ ก็จะมีคำว่าดังเป็นอุปมา นะคะเป็นอุปมาคำว่าศิลาคืออะไรศิลาก็หมายถึงก้อนหินนะคะอ่ะทีนี้เรามาสังเกตดูว่าทำไมบทอ่านนี้มันเป็นอติพจน์ นักเรียนลองมาดู แม้นมอดม้วยกลับชาติวาสนาก็บอกว่าถ้าตัวเองนี่ตายไปแล้วนี่ถ้ามีวาสนาก็ให้มาเกิดใหม่ซึ่งความเป็นจริงตามหลักสัจธรรมแล้วเป็นไปไม่ได้นะคะคนเราตายไปแล้วมาเกิดใหม่นี่เป็นไปไม่ได้ซึ่งมันเวอร์นะคะมันเป็นไปไม่ได้กล่าวความเป็นจริงนะคะนี้ก็คือตายไปแล้วจะมาเกิดกลับเกิดใหม่ก็ถือว่ามีวาสนานะคะเป็นอติพจน์ ต่อไป อายุยืนหมื่นเท่าเสาศิลานะคะให้มีอายุยืนเหมือนกับเสาหินนี่เป็นไปไม่ได้เกินความเป็นจริงเพราะฉะนั้นให้เราอายุยืนหมื่นปีนี่เป็นไปไม่ได้เพราะปกติคนปัจจุบันนี้อายุก็ ห้าสิบหกสิบบางทีสิบกว่าปีก็ ไม่มีชีวิตแล้วนะคะจะให้อยู่คู่ฟ้าดินเป็นตลอดไปเหล่านี้เป็นไปไม่ได้เราจะสังเกตว่าการพูดอติพจน์ส่วนใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่คนเป็นผู้ใหญ่เขาจะพูดอ่าเป็นลักษณะอ่า ให้ไร่ยาวไปเลยนะคะให้พรให้อะไรเหล่านี้ซึ่งเกินความเป็นจริงแต่การพูดที่กล่าวความเป็นจริงนี้บางครั้งมันทำให้มีความรู้สึก กับคนฟังนะคะแต่มันเป็นกล่าวคำกล่าวที่เป็นอติพจน์ซึ่งเป็นไปไม่ได้แต่ในทางตรงกันข้ามมันให้ความสุขกับผู้ฟังนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไป เรามาดูตัวอย่างอติพจน์ซึ่งเป็นประโยคใจความสั้นๆนะคะ อย่างเช่นตัวสีแดงนะคะอ่าเราอ่านนะคะ คิดถึงเธอใจจะขาดแล้วนะคะ ซึ่งเวอร์นะเป็นไปไม่ได้นะคะ การจะพูดพูดให้ดีนะคะ ก็จะพูดเกินความเป็นจริง อย่างเช่น คิดถึงเธอใจจะขาดแล้วเป็นไปไม่ได้ คิดถึงแล้วใจเราจะขาดนะคะ ซึ่งเป็นอติพจน์มีลักษณะของการกล่าวความเป็นจริง อ่าต่อไปอันที่สอง รักคุณเท่าเท่าฟ้า อย่างเช่นผู้ชายกับผู้หญิงเออรักชอบใคร่กัน แล้วก็จะพูดว่าเออฉันนี่รักเธอเท่าฟ้า ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันกล่าวเกินความเป็นจริง พอแนวปฏิบัตินี่เรานี่ไม่สามารถที่จะทำได้ นั่นคือการกล่าวเกินความเป็นจริง เขาเรียกว่าโอเวอร์ หรือ ถ้าเราไปที่สนามบินเราจะสังเกตสังเกตเห็นว่ามันจะมีพวกสโลแกนต่างๆนะคะ สโลแกนของการบินอย่างเช่น การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้รักคุณเท่าฟ้าหรอก มันต้องการที่จะเอาเงินของมัน แต่ว่ามันเป็นสโลแกนที่ทำยังไงพูดแล้วกล่าวเกินความเป็นจริงได้นะคะ ทำให้ โน้มน้าวจิตใจให้คนมาใช้บริการ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับอติพจน์นะคะ เอาต่อไปอันที่สามร้อนตับแตก คนอะไรร้อนตับแตกนะคะ ก็พูดเกินความเป็นจริง จะสังเกตเห็นว่าตับแตกเป็นการเล่นสัมผัสอักษรมีตอเต่านะคะ นอกจากเล่นสัมผัสอักษรแล้วไม่พอในร้อนตับแตกก็ยังจะเล่นอติพจน์อีกด้วย คือกล่าวเกินความเป็นจริงนะคะ ต่อไป นะคะ เรามาประลองคิดว่าประโยคหรือวรรคใดบ้างที่มันเป็นอุปลักษณ์และก็เป็น อุปมาหรือเป็นอติพจน์ เอาเรามาดูในวรรคแรกนะคะ ยิ้มเด็กคือยิ้มโลก ยิ้มเด็กคือยิ้มโลก บรรเทาโศกด้วยยิ้มฝัน อ่านักเรียนลองดูนะคะ ในตัวสีแดงบรรทัดที่หนึ่งนะคะ จะสังเกตเห็นว่า มันมีคำที่ให้เราชวนคิดก็คือคำว่าคือ ที่คุณครูกล่าวนักเรียนมาข้างต้นว่าการสังเกตคำว่าอุปลักษณ์ ให้นักเรียนสังเกตคำที่มันมีคือกับเป็น เพราะฉะนั้นในวรรคนี้มันมีคำว่าคือกับเป็น ยิ้มเด็กคือยิ้มโลก เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่า สิ่งที่มันเป็นอุปลักษณ์ก็คือยิ้มเด็กคือยิ้มโลกมีคำว่าคืออยู่นั่นเอง อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูบรรทัดที่สองตัวอักษรสีเขียว อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก นะคะ ซ่อนใส่เสียในคมฝักนะคะ เหล่านี้ นักเรียนลองมาดูการสังเกต เราจะสังเกตเห็นว่ามีคือกับเป็นไหม อ่า มี ถ้าไม่มีคือกับเป็น ตัดตัวเลือกคำว่าอุปลักษณ์ออกไปได้เลย อ้าว มาดูอุปมา มีไหม อุปมาให้สังเกตคำหลายๆคำ มีคำว่าอะไรบ้าง อุปมา ความหมายของอุปมาคือคำว่าเปรียบเหมือนเปรียบเป็นนะคะ เรามาดูอันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ เขาบอกว่าความคิดของเรา ความรู้ของเราเหมือน อาวุธนะคะ เพราะฉะนั้น ในบทนี้จะเป็นอุปมา เพราะมีคำว่าเหมือนอยู่นะคะอ่ะต่อไป ที่สามนะคะ ต่อไปอันที่สาม คิดถึงเธอทุกลมหายใจ คนอะไรคิดถึงเธอทุกลมหายใจ อย่าไปเชื่อนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่คิดถึงเธอทุกลมหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นคำกล่าวนี้มันมีความเป็นไปได้ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นมันเวอร์เกินไป มันก็จะต้องเป็นอติพจน์นั่นเองนะคะ วันนี้เราได้มาเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์คุณค่าของวรรณคดีในตอนที่สอง วันนี้เป็นเรื่องของการใช้ ภาพพจน์ แต่ภาพพจน์ที่คุณครูนำมาเสนอนักเรียนในวันนี้ก็คือคำว่าอุปลักษณ์ อุปมา อติพจน์ อุปลักษณ์มีคำหลายคำที่ให้นักเรียนสังเกต ไออุปลักษณ์มีคำสองคำที่ให้นักเรียนสังเกต แต่ถ้าเป็นอุปมามีหลายคำ แต่ถ้าอติพจน์คือโอเวอร์ ความเป็นไปไม่ได้ พูดเกินความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว นักเรียนก็สามารถจะไปศึกษาหาความรู้ในบทอ่านที่เป็นร้อยแก้วหรือเป็นร้อยกองในหนังสือวรรณคดีวิจักร เราก็สามารถจะเรียนรู้ได้ในเรื่องของการใช้ภาพพจน์ ซึ่งการใช้ภาพพจน์ก็คือ การ สามารถจะทำให้เราวิเคราะห์วรรณคดีได้ว่าวรรณคดีเรื่องนี้มี คุณค่าในเรื่องของการใช้ ภาพพจน์นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบบทเรียนเรื่องของการใช้ภาพพจน์ไว้สามเรื่องแค่นี้คืออุปมาและอุปลักษณ์นะคะ เจอกันใหม่ในตอนที่สามเรื่องของการใช้ภาพพจน์ จะเป็นอะไรบ้าง โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้คุณครูสุภาวณี สวัสดีค่ะ